A N X, El Orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu pena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.
สวัสดีครับ วันนี้คาร์ไลท์ควินเซอร์วิสมีรถดีๆมาจำหน่ายกันอีกแล้วนะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ Toyota Soluna นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ สีโดยรวมนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อยู่ที่ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีสีซีดบ้างนะครับ ตามอายุตามการใช้งานของเขานะครับ มาพร้อมกับยางปี ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ล้อแม็กขอบ สิบสาม นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ หุ้มเบาะหนังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในสวยๆนะครับ คอนโซลไม่มีแตกลายงานนะครับ พวงมาลัย power นะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เข้าชิดเข้าดีนะครับ ไม่ต้องรอร้อนนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังเลยนะครับ อ่าภายในสวยๆนะครับ เบาะไม่มีขาดครับผม คันนี้ติดฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีสีนิดๆหน่อยๆเนาะด้านนอกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้งานนะครับ โอเคเลยนะครับ อ่า สวยครับผมคันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมไม่มีไอนะครับคันนี้แน่นอนครับผม คันนี้นะครับได้ภาษีเต็มปีด้วยนะครับ ไม่ต้องไปต่อภาษีนะครับ รถพร้อมใช้นะครับแอร์เย็นช่วงล่างดีนะครับขับทางไกลสบายๆครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังตอนสตาร์ทเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตอนสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ระบบไฟติดหมดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งๆนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผม รถไม่มีไอนะครับ เครื่องดีนะผมเครื่องพันห้าร้อยซีซีนะครับประหยัดน้ำมันนะครับผม น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ช่วงล่างเก็บมาหมดแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะครับระบบไฟติดหมดไฟเบรกไฟถอยนะครับผม ติดทั้งหมดนะครับ รถคันนี้นะครับมีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับก็รถนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย power แท้เดิมโรงงานนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับผมช่วงล่างดีนะครับเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะครับภาษีไม่ต้องต่อนะครับภาษีเต็มปีนะครับผมรถพร้อมใช้งานเลยนะครับผมฟิล์มติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกไฟฟ้าสองบานนะครับ คู่หน้านะครับผมแล้วก็คู่หลังเป็นกระจกมือหมุนนะครับราคาเปิดจำหน่ายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผมก็ถ้าเกิดมีเพื่อนๆสนใจนะครับผมผมสามารถช่วยเหลือเรื่องค่าน้ำมันได้นะครับผมก็ถ้าสนใจนะครับรถอยู่ที่นครปฐมนะครับสามารถเข้ามาดูรถได้นะครับหรือโทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง บูมนะครับหรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด สาม สอง บอมนะครับยินดีให้บริการนะครับรถสวยๆดีๆพร้อมใช้นะครับผม
Oi, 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 seja morena ou loira, vem balançar kuduro, oi, oi, oi.